ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาที่ อี พี ที่สองนะครับ ก็จะพูดถึง ข้อมูลพอสังเขปที่พอจะหาได้เกี่ยวกับ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นสุดท้ายวัดบ้านช้าง เหรียญเสมาและเหรียญรูปไข่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่ฟังฟังกันมาเนี่ยเขาว่ากันว่าเนื้อเงินสร้างกันเป็นพันเหรียญนะครับ ถ้าเนื้อเงินเป็นพันเนื้อทองแดงจะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะหลายพันถึงหมื่น แต่หลังที่ผมสัมผัสและก็ ลองคิดประมวลเปรียบเทียบกับพระเกจิยุคเดียวกันแล้ว ผมเชื่อว่าไม่ถึงครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผมก็จะมีข้อเหตุผลมาเรียบเรียงให้ฟังครับ ต้องบอกว่าข้อมูลหลายๆข้อมูลเนี่ยที่ผมได้มา ผมก็พยายามหาจากคนที่ใกล้ชิด นะครับทันยุคหลวงพ่อมีส่วนร่วมในการจัดสร้างเหรียญหลายๆครั้งนะครับ ทั้งเหรียญตาหยี เหรียญเนี่ยรุ่นนี้ปีหนึ่งเก้านะครับ เป็นคนในพื้นที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ผมอยู่ในรู้จักนะครับ ผมก็ พอจะรวบรวมมาแล้วก็ลองมา เกลี่ยเป็นข้อมูลให้มาศึกษาร่วมกันนะครับ ผมก็ขอเริ่มเลยนะครับ ทำไมผมถึงไม่คิดเช่นนั้น เราต้องว่าถึงเรื่องการ ยุคสมัยก่อนเนี่ย การระบบคมนาคม การเดินทางไปมหาสู่กันเนี่ยมันลำบากนะครับ โดยเฉพาะวัดบ้านช้างเนี่ยต้องบอกว่าธุรกันดารนะ มายากนะครับ มาทางเรือเดินก็ยาก นะครับ นี่คือเนื้อเงิน ผมจะโชว์เหรียญไปเรื่อยๆเลยนะ สวยๆเนี่ยเอามาให้ดูกันนะครับ เพราะฉะนั้น การที่คนจะมาทำบุญที่วัดหรือมางานบุญต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าจะมากันได้เป็นหลายๆพันคนนะ นะครับ การสัญจรมันมันลำบากจริงๆ นะครับ ผมว่า แต่ระดับพันคนต่อวันนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยเนี้ย ผมไปวัดบ้านช้างนะครับทำบุญวันกฐินอะไรอ่ะ วันเดียวนี่ก็ยังดูแล้วน่าจะ ยังจะถึงพัน ยากนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หลายๆร้อยหรือแบบพันสองพันอาจจะเป็นไปได้นะถ้าเกิดแบบอยู่ทั้งวันน่ะวนไปวนมาเนี่ย แล้วสมัยก่อนซึ่งไปมหาสู่ลำบากจะมาได้ขนาดไหนดังนั้นการจัดสร้างพระมันก็ต้องมีอุปสงค์อุปทานเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้า ถ้าคนนะครับ ถ้าคนมาไม่ทำบุญไม่เยอะมากเนี่ยทำไมทางวัดจะต้องสร้างเหรียญ วัตถุมงคลรุ่นนั้นเป็นหมื่นๆเหรียญ เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อครับว่าการทำพระเครื่องสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อ จำหน่ายนะครับ นะครับไม่สร้างมาเพื่อจำหน่าย การสร้างเหรียญพระสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัตถุมงคลแจกให้กับคนที่มาทำบุญนะครับ ทำบุญ นำกลับไปบูชาที่บ้านนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อวัตถุประสงค์ในการจะสร้างเหรียญเพื่อนำมาแจก และเราต้องพูดถึงเรื่อง งบประมาณในการทำด้วยวัดไม่ได้มีเงินครับดังนั้นการสร้างเหรียญแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันต้องมาจาก ความช่วยเหลือกันของศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงพ่อ คนที่จะเป็นโยมอุปถัมภ์นะครับเป็นประธานในการจัดสร้างมีเงินรวบรวมกันมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแล้วก็ต้องมาคิดกันอยู่ดีว่าจะสร้างเยอะมากน้อยให้พออย่างบางคนไม่ใช่มาสร้างมากมายก่ายกองนะครับเพราะทุกอย่างใช้เงินทั้งหมด ดังนั้นนะครับ ผมจึงเชื่อว่าการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ และการที่เราพบเจอกันในสนามนะครับหมุนเวียนกันมาเนี่ย มีทั้งเหรียญหน้าใหม่หน้าเก่า ผมเชื่อว่าทั้งทุกเนื้อรวมกันทั้งทองแดงและเงินเนี่ย หลายๆพันนะเป็นไปได้ครับห้าพันบวกลบ เป็นไปได้นะครับ ห้าพันบวกลบเป็นไปได้แน่นอนอาจจะถึงหกเจ็ดพันก็ได้หรืออาจจะต่ำกว่าห้าพันก็ได้ แต่เนื้อเงินเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เป็นพันแน่ครับ นะครับ อันนี้ถ้าเนื้อเงินไม่พันผมต้องหยิบยกการเปรียบเทียบการจัดสร้างเหรียญพระในยุคเดียวกันและต่างยุคกันให้ฟังก่อนนะครับทำไมผมถึงคิดเช่นนั้น อ่าผมขอยกตัวอย่างพระยุค พระมีการจัดสร้างยุคเดียวกันคืออย่างหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับ ท่านเป็นพระเกจิ ที่มีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีนะครับ มรณภาพปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีเดียวกับหลวงพ่อออดนะครับแล้วก็อายุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีเนี่ยแสดงว่าท่านอายุหลวงพ่อมากกว่าหลวงพ่อออดถึงสี่สิบกว่าปีนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแยะมากมายการสร้างพระของแต่ละรุ่น ของท่านนั้นก็เยอะนะครับผมบอกเลยว่าเยอะนะไม่ใช่น้อยท่านจะสร้างรุ่นแรกปีหนึ่งสี่เนี่ยก็รู้สึกจะหมื่นเหรียญมั้งทั้งอัลปาก้าและทองแดงอย่างละห้าพันนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยครับพระผงพระเหรียญจนมาสร้างเหรียญปีหนึ่งเจ็ดอายุยืนเนี่ยทั้งสองพิมพ์เนี่ย ก็อย่างละหมื่นเหรียญนะถ้าผมจะไม่ผิด มหาลาภก็เป็นหมื่นหน้าแก่ปีหนึ่งเก้าสองหมื่นเหรียญมีแต่ทองแดง แต่ถ้ามาว่าถึงเนื้อเงินเนี่ยหลวงปู่ศรีที่มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายการเข้าถึงวัดน่าจะได้จะน่าจะไม่ลำบากเท่ากับวัดบ้านช้างเนี่ย คนน่าจะไปวัดได้เยอะกว่านะครับ จากที่ข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย การทำเหรียญเนื้อเงินแต่รุ่นหลวงปู่ศรี อาจจะสร้างประมาณเท่าแค่อายุ อย่างอ่าเหรียญ อายุยืนเนี่ยร้อยยี่สิบสี่ปีก็สร้างร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะครับ พอปีหนึ่งพอปีอ่ามหาลาภนะครับก็สร้างหนึ่งร้อยยี่สิบหกเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเขาจะต้องมี กุศโลบายในการสร้างอ่ะไม่ได้อยู่ดีมาจะมาสร้างเป็นพันเป็นแล้วเรื่องงบงบการใช้ทุนเนี่ยครับเนื้อเงินใช้ทุนเยอะมากนะครับ คิดดีๆนะครับเอาง่ายๆเหมือนเหรียญจตุรพิธพรชัยเนี่ยเก้าพระอาจารย์เนี่ย สร้างเนื้อทองแดงรมดำอย่างละ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ องค์นะถ้าผมจำไม่ผิดหรือเก้าสิบเก้าผมจำไม่ได้นะครับแต่เนื้อเงินเนี่ยสมัยก่อนตอนเล่นกันใหม่ๆอ่ะบอกว่าอาจจะสร้างไม่ครบทุกอาจารย์แต่ผมคิดว่าเขายังไม่เห็นกันปัจจุบันเนี่ยเห็นแล้วว่ามีครบทุกพระเกจิ และน่าจะน่าจะเชื่อว่ามีน้อยมากอาจจะมีแค่ประมาณหลักสิบ พิธีใหญ่ระดับนี้ครับสร้างพระเนื้อทองแดงโอ้โหยังรวมเนื้อผงอีกสารพัดสารเพ โอ้โหเยอะแยะมากมายแต่เนื้อเงินยังสร้างได้รวมกันเก้าเกจิ ถ้าตามที่เจอกันทุกวันนี้ยัง ยังไม่พอร้อยเหรียญเลยมั้ง อาจจะแค่ร้อยกว่าเหรียญเอง คิดดูดีๆนะครับแล้วหลวงพ่อออดเนี่ยวัดบ้านช้างเนี่ย จะสร้างเนื้อเงินถึง หนึ่งพัน เหรียญแล้วครับ ผมไม่ได้บอกว่า สายลูกศิษย์จะสร้างไม่ได้ครับสร้างได้แต่ต้องมองว่าเขาจะสร้างไปทำไมเยอะอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนไม่ได้มาวัดเยอะ ถ้าสร้างเป็นร้อยเหรียญผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้ นะ นี่ผมเทียบกับจตุรพิธพรชัยแล้วก็เหรียญหลวงปู่ศรีนะ มันต้องมีวัตถุประสงค์และกุศโลบายในการสร้างจำนวนที่แบบมันมีตัวเลขที่แบบชัดเจนนะครับ อย่าไปประเมินกันเป็นพันแล้วมันทำให้พระดูสร้างเยอะ โอเคเนี่ยอย่างถ้าผมเทียบอีกรุ่นนึงคือหลวงพ่อกันปีสามหกนะครับมงคลราชเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อทองแดงสร้างหนึ่งแสนเหรียญนะครับ มีหลายบล็อกเลยสายฝนวงเดือนสามจุดอะไรโอ้โหสารพัดมีตอกโค้ดตั้งสี่ตัว เนื้อเงินเขาว่าสร้างหนึ่งพันเหรียญ นี่คือทองแดงสัดส่วนทองแดงหนึ่งแสนเหรียญกับทองกับเงิน หนึ่งพัน เหรียญซึ่งสร้างในปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกซึ่งมีเทคโนโลยีในการจัดสร้างและคนก็ไปมหาสุขกันง่ายแล้วนะครับ และหลวงพ่อออดอย่างที่ผมบอกอ่ะ วัดท่านทุรกันดารคนมายากนะครับต้องใช้ทุนในการสร้างสูง ถ้าสร้างเนื้อเงินเป็นพันเหรียญจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ในเมื่อที่เรายังไม่สามารถจะมีข้อมูลอย่างชัดเจนได้เนี่ยเราก็ต้องประเมินเอาจากเนี่ยเอาข้อมูลหลายๆอย่างไปเทียบกันนะครับผมก็คิดอย่างเงี้ย ผมเลยมองว่าเหรียญรุ่นนี้เนื้อเงินผมเชื่อว่าไม่เป็นไม่ถึงพันแน่นอน แค่หลักร้อยเท่านั้นอย่างมากนะครับหลักร้อยเป็นไปได้ผมเชื่อ แต่จะกี่ร้อยผมบอกไม่ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้เห็นหมุนเวียนโชว์กันเนี่ย ด้วยเหรียญที่เป็นปีหนึ่งเก้าเนี่ยแล้วคนยังเล่นไม่มากหลายเนี่ยเห็นเก็บกันหลายคนผมมีก็มีห้าหกเหรียญผ่านมือมาก็พอสมควรนะครับ ผมเชื่อว่าร้อยร้อยสองร้อยมี ผมเชื่อ อาจจะไม่ถึงอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ ถ้าเป็นพันหรือเกินห้าร้อยเอาแค่สามร้อยผมก็ยังว่ายากเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ แต่ผมศึกษาจริงนะครับผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในกลุ่มหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างกลุ่มมาตรฐานเนี่ยจะรู้ว่าผมศึกษาจริงแค่ไหนนะผมเล่นจริงนะครับผมไม่ได้แบบมาเล่นเอาเป็นเป็นเชิงค้าขายพุทธพาณิชย์ไม่ใช่นะครับ ผมเก็บจริง สวยผมสู้นะครับในการซื้อนี่เนื้อเงินผมแต่ละเหรียญก็ทุกคนก็เห็นหมดแล้วว่าผมก็เก็บสวยๆทั้งนั้น ดังนั้นนะครับวันนี้ข้อมูลที่พูดกันถึงวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะมาสปอยหรืออะไรนะครับแต่ว่าเรามาศึกษาร่วมกันนะครับว่า พระหลวงพ่อออดเนี่ยน่าจะ มีจำนวนการสร้างตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ศึกษาร่วมกันไปนะครับแล้วผมเชื่อว่าจำนวนการสร้างยิ่งน้อยเนี่ยมันเป็นผลดีกับสายด้วยนะ พระจะมีคุณค่าสูงขึ้นมูลค่าสูงขึ้นเองโดยโดยนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าคุณบอกเป็นพันเนี่ยยังเจอกันไม่กี่เหรียญเอง นะ แม้แต่สายหลวงปู่ศรีเนี่ยผมก็คุยกันมาเมื่อกี้นะเขาก็ยังบอกว่าอาจจะไม่ถึงร้อยด้วยเพราะเจอกันน้อยอาจจะแค่หลักสิบ แต่ด้วยความเข้าใจอาจจะเข้าใจว่าเป็นชุดกรรมการเป็นร้อยอย่างเงี้ยอาจจะสร้างเงินไม่ถึงก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่า อะไรจริงอะไรไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรจริงอะไรเงี้ย อนาคตข้อมูลต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามันมีอะไรที่ชัดเจนออกมา แต่ณวันนี้ผมอัปเดตข้อมูลด้วยการวิเคราะห์ของผมนะครับ ผมจึงมีความเชื่อว่า เหรียญรุ่นนี้ทั้งสองพิมพ์นะครับ ทั้งสองเนื้อ ไม่น่าจะสร้างเกิน ห้าพัน เหรียญบวกลบเนื้อเงินอยู่ที่หลักร้อย นะครับ และวิธีการดูเก๊แท้การแยกแยกบล็อกผมก็แยกแยกแยะการเล่นบล็อกเนี่ยผมก็ทำให้ดูคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้เพราะหอมปากหอมคอไม่อยากให้ยาวมากนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด subscribe นะครับผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆหาข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจจะเผยแพร่ พระธุมคุณหลวงพ่อบารมีหลวงพ่อในทางที่ถูกจริงๆ เล่นกันผิดทางมาก็เยอะนะครับ สายหลวงพ่อออดผมเข้ามาศึกษาแล้วผมรู้ว่ามันมีอะไรที่ต้องคุยกันอีกมากมายนะครับ ท่านเก่งจริง หลวงปู่ดูบอกว่าท่านเก่งจริงให้นายเรียนนุ่มนีไป ไปนิมนต์มาเพื่อสร้างเหรียญจุลพรชัยนะครับหลวงพ่อกวยออกปากชมเลยว่าวัดพระวัดบ้านช้าง เก่งด้านคงพันชาตรีเสกจนยันเทาะออกจากปาก ประสบการณ์เยอะแยะมากมายในพื้นที่เป็นที่ประจักษ์ แล้วหลังผมจะลงคลิปมาให้รับรู้และฟังกันนะครับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีทุกท่านครับผม จบด้วยเหรียญสวยๆสักเหรียญหนึ่งคาคาไว้เนื้อเงินที่ผิววิมวับเมทัลลิกของผมนะครับ เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญเนื้อเงินที่ผ่านมือเดียว ตั้งแต่ปีออกจากวัดปีหนึ่งเก้านะครับเจ้าของเดิมเก็บมาแล้วผมมาดูแลต่อนะครับ ลากันเท่านี้ครับแล้วผมสวัสดีนะครับทุกๆท่านครับผม